มาต่อกันเลยนะครับกับ EP ที่ 33 นะครับ ไปเลยครับ เพิ่มจุดหมดแล้ว เนี่ยสบายหวานเจี๊ยบนะครับ หวานเจี๊ยบ ถ้าตรงเนี้ยเรามาเผานะครับ เผาอย่างเดียว แต่อันข้างบนเนี่ยยังโหดเลย อ้อมไปข้างหลังหน่อยนึงนะเพื่อนๆ ข้างหลังจะมีกล่องหินอยู่ เรียบร้อย แล้วก็ลงล่างมาเลยเนี่ยประมาณช่วงนี้ครับ เนี่ยช่วงที่ผมมาร์กไว้เนี่ย มันจะไอตัวเควิน ไปกัดมันเลย แม่งก็แยกเขี้ยวใส่มัน มันเห็นมันกลัวแต่มันหนี อู้แต่มันอยู่ที่โหดว่ะ มันไม่ให้ผมหนีเลยนะ มันต้องบังคับสู้อย่างเดียวเลย หรือมันเห็นว่าอ่อนหรือเปล่า โอ้โห มันใส่ผมเลยอะ เห็นไหม โอ้โห อุ้ย เดี๋ยวมันตายก่อนนะ มันไม่ตายนี่ผมตายนะเนี่ย ดอกเมื่อกี้ มีเจ็บอะ โอเค ยาวไปครับผม เลือดต้องไม่เต็มก็ได้ ประมาณนี้ เควินอยู่ไหนจ๊ะ พ่อมาหาแล้วลูก เควิน เควิน หนูอยู่ไหน ออกมาหาพ่อหน่อยเร็วนี่ เควินนะครับ เฟสนี้นะ โอ้ เควินอยู่ไหนจ๊ะ นี่ครับ เควิน ค้นหาเควินในเดดโกลเด้นโท อะไรนะ โทเดนโกโทเวน ในโทเดนโกเวน โทเดนโกเวนนะครับ มันจะอยู่บ้านไหม ไม่งั้นก็โชว์พันให้มันดู นี่ ไปแล้วหนี โอ้โห อี หนีอย่างไว กลัวแวมไพร์ แต่แวมไพร์ไม่ได้กลัวกระเทียม อ่ะ มา ต่อกันนะครับ เวลเรา อัพอีกแล้ว อัพไปเลย ตัวเดียว เอาอีกหลายตัวอยู่นะ อัพไปเลย โอเค วันนี้ก็จะเป็นชับเพนนะครับ อัพไปเลย ชับเพนได้ใช้แน่นอนนะครับ ได้ใช้แน่นอน โอเค เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าสาเหตุที่ห้ามไปเส้นนั้นนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ มีประสบการณ์แล้วนะครับ ก็ ถือว่ากล้วยๆนะครับ กล้วยๆ แต่สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นี่ ผมบอกไว้มี ตกใจ ตกใจให้ใครวะนะครับ ผมบอกเลยนะ มีกลับบ้านเก่านะ ตกใจทีกลับบ้านเก่านะครับ ผมบอกก่อน มันไม่ยอมให้เราหนีเลยอะ เดดโกเว่นอะ หนีไม่ได้เลยอะ โอ้ ได้โล่สวย โล่ 296 เอ้า เราก็คิดว่าโล่ดี เท่ากันนะ เก็บไปขายจ้ะ เพิ่มเลือดก่อน เนี่ย สะพานที่หนึ่งเป็นสะพานที่แบบ โอ้โห อ่ะ เอ๊ะตัวนั้นมันหายไปไหนอะ อ้าวหรือผมมาผิดที่เอ๊ะปกติมันต้อง มีพระเจ้าบูทันเนี่ยนี่มันต้องมีพระเจ้าบูทันในตัวนี้มันอยู่เนี่ยพวกตัวเนี้ย เนี่ย ใช่ไหม ต้องมีพระเจ้าบูทันอยู่สิเนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยมันอยู่ไหนอะ หืม อ๋อมันอยู่ตรงนี้ขออภัยฮะนี่ไง อ๋อเมื่อกี้ผมพูดผิดต้องขออภัยจริงๆครับขออภัยจริงที่เล่นไปก็หลงไปนะ มาเลย สู้กี่คนนะเป็น10ผมจะรอดไหมล่ะทีเนี้ย แต่โชคดีหน่อยเรามีเวทครับยิงทีติดที่200-300ตาละตัวนะผมบอกแล้ว ตาละตัวนะไม่ยาก นี่แน่400โอ้โหสุดยอด ยิงไปเลยนะ นี่แน่โอ้โหเลือดผมยังไม่หยดจุดเลย ยิงไปอีกครับ นี่แน่โอ้โหหวานเจี๊ยบ ยิงไป นี่แน่ แต่ดูลูกพี่ใหญ่มันน่าจะเลือด200ลูกพี่ใหญ่มันนะ เรียบร้อย อันนี้อะไรเนี่ยทหาร ลูกพี่ที่ไหนลูกพี่มันเลย เนี่ยนะนี่น่าจะเป็นลูกพี่มันปะเนี่ยมันเลือดเยอะกว่าเพื่อนนะ200ก็ตายอยู่ดี ไม่ใช่ว่าลูกพี่มัน คนไหนเนี่ย นี่แน่ เห็นไหมเยอะนะโอ้เนี่ยลูกพี่หัวหน้าทีมมึง400เรียบ400ก็ตายจ้ะอ้าวเหลือ9%โหจะเหลือทำไมวะเนี่ย เรียบร้อยชนะแล้วจ้า โอ้ EP ขึ้นอย่างเยอะเลย เนี่ยไอที่ผมบอกว่าตอนแรกที่ว่าจะตกใจ คือคนเนี่ย เลือดยังโหดแล้ว แม่งมายืนขวางทางอ่ะ เอาดิยืนขวางทางเนี่ยตรงเนี้ย ไอ้ เพื่อน นี่เห็นไหมเลือด6,000ฟันเข้าไหมเนี่ย ชัว ฟันเข้าไหมชัว เรียบร้อย โชว์เสี่ยวครับมาโชว์เสี่ยวให้ดู ตายแล้ว ต่อไปไงต่อ Origin จ้ะ วิ่ง quest Origin ต่อเลย ทำไม quest เราเริ่มจะเหลือน้อยลงเรื่อยๆแล้ว ตอนแรกผมไป จัดลูกชายของวาโซใช่ไหมลูกชายของวาโซจัดผมทีนี้ผมจะกลับไปจัดมันใหม่นะรับรองมันเสร็จผมแน่ นะครับลูกชายของวาโซที่หายไปนะครับนี่เอาเผา อยู่ตรงไหนอีกจ้ะ ให้ผมวิ่งให้เหนื่อยเนี่ยนะ สามารถ ช่วงวิ่งเคส Origin หรือจุดไหนที่เพื่อนๆรู้แล้วก็ผ่านไปได้เลยนะ ผ่านไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าขี้เกียจดูอะไรเงี้ยก็ผ่านไปได้เลยนะครับ อันนี้มันจะมีโจรอยู่ โจรอยู่ตรงสะพานเนี่ย คนหนึ่งเนี่ย อย่าไปกลัวมันเลื่อนมันแค่500เลือดเรา300แล้ว โอ้โห406ยิ่งเวลเพิ่ม หมดเวทมนต์แล้วก็ยิง แหมอย่าเอากล่องมาหลอกผมไม่ได้หรอก ไม่เอา ไป Origin ต่อเพื่อนๆ Origin สุม เย้ สุสานบูทัน วับไปที่สุสานบูทันเดี๋ยวมั้ง